การเปลี่ยนแปลงนับจากนี้ของคุณ จะเป็นเรื่องใดนะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ Baby Tarot นะคะ วันนี้จะให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆกัน ในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงของคุณนับจากนี้ คือเรื่องใดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอครุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วยชี้นำทางในการอ่านไพ่ออกมาได้อย่างแม่นยำด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูตัวตนของเพื่อนๆก่อน ว้าว การเปลี่ยนแปลง The Empress เลยนะคะ ตัวตนของคุณจะได้ขึ้นไปอยู่จุดสูงสุดนะคะ เป็นจักรพรรดินีนะคะ เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวย ความรักความอบอุ่นนะคะ คุณเป็นคนที่จะมีความเมตตากรุณานะคะ ในชีวิตคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่นเหมือนแม่ที่ให้ความอบอุ่นแก่ลูกบุตรบริวารนะคะ เป็นพลังงานความเต็มไปด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ใครที่ได้อยู่ใกล้คุณเขาจะรู้สึกถึงความมีความสุขไปพร้อมกับคุณด้วยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความอบอุ่น มีแสงออร่า เหมือนพลังบุญนะคะ ที่แผ่ออกไปให้กับคนใกล้ตัวมีความรู้สึกได้นะคะ เป็นพลังของความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความอบอุ่นนะคะ พลังของแม่ที่ให้แก่บุตรบริวาร ความเมตตา ความกรุณาปราณีนะคะ แก่ผู้คนที่พบเห็นด้วยนะคะ เห็นไหม คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาในการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้รับนะคะ มันอาจจะหมายถึงถ้าคุณยังไม่เคยได้รับความยุติธรรมในชีวิตมาก่อน ครั้งนี้มันจะเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะเปลี่ยนแปลงได้พบกับความสุข ความยุติธรรม หรือแม้กระทั่งการที่คุณนั้น มีเรื่องราวเกี่ยวกับเอกสารสัญญา คุณก็จะได้รับความเป็นธรรมนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวทางด้านกฎหมาย คุณก็จะผ่านนะคะ ผ่านอุปสรรคปัญหาในครั้งนี้ คุณจะได้รับความเป็นธรรมในชีวิตนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งคุณที่อาจจะเคยช่วยเหลือผู้อื่นมามากมาย แต่คุณกลับไม่เคยได้รับความช่วยเหลือมาก่อนเลยนะคะ ครั้งนี้คุณจะเป็นฝ่ายได้รับแล้วนะคะ The Empress นะ คุณจะเป็นถึงราชินี ถึงจักรพรรดินะคะ ในความรู้สึกที่คุณไม่เคยได้รับ คุณจะได้รับความเป็นธรรม ความยุติธรรมนะคะ และคุณก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ รักความยุติธรรมนะคะ คุณไม่ชอบเอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็ไม่ให้ใครนั้นเข้ามาเอาเปรียบคุณได้นะคะ คุณจะได้รับความเป็นธรรมในชีวิต การเปลี่ยนแปลงนับจากนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะคะ เอามาดูกันต่อนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะจบลงนะคะ มันจะจบลงแล้วนะคะ ความอยุติธรรมทั้งหลายที่คุณได้รับนั้น มันจะจบลง คุณจะได้รับแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณจะได้พบแสงสว่าง การเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งนี้ คุณเปลี่ยนทั้งชีวิตนะคะ จบสิ้นไปแล้วเรื่องเก่าๆเดิมๆ ชีวิตเดิมๆนะคะ คุณได้พบแสงสว่างที่ส่องเข้ามากระทบตัวคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนเกิดใหม่นะคะ ในต่อจากนี้นะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่เลยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีเดทนะ มันจบแล้วนะ เรื่องราวเก่าๆเดิมๆมันจบลงแล้ว เรื่องอะไรที่ไม่ดี จบแล้วนะคะ จบแล้ว คุณจะผ่านพ้นเคราะห์กรรมนะคะ ในครั้งนี้นะ มาดูกันต่อนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ออกเดินทางนะคะ อาจจะได้ไปท่องเที่ยว หรืออาจจะได้ไปต่างแดนต่างประเทศนะคะ เป็นพลังงานของ The Chariot นะคะ เป็นพลังงานของการออกเดินทาง ออกท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งการไปรบชนะมานะคะ เหมือนการได้รับชัยชนะในการต่อสู้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่คนรอบข้างก็อาจจะมองคุณว่าคุณ ชอบเดินทางนะ ไปนั่นไปนี่นะคะ ก็อาจจะไม่เข้าใจในตัวคุณ ว่าคุณทำไมมีการเดินทางบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะออกไปต่อสู้ชีวิตนะคะ เพื่อเอาชนะ ในสิ่งที่คุณขาดคุณ ไม่มีนะคะ คุณอาจจะเป็นการออกเดินทางต่อสู้ชีวิต เพื่อจะนำพาสิ่งดีๆมาให้กับตัวของคุณนะคะ เป็นพลังงานของการคุณอาจจะได้ออกเดินทางท่องเที่ยว หรือออกเดินทางตาม ความฝันที่คุณหวังไว้นะคะ เป็นพลังงานของการออกเดินทางนะคะ ต่างแดนต่างประเทศ ได้ด้วยนะคะ เอามาดูกันต่อนะ Page of Pentacles นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ มีจิตใจที่จดจ่อ อยู่กับสิ่งที่คุณไม่เข้าใจหรือ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณอยากเรียนรู้นะคะ เป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของการ คิดที่จะ หาลู่ทางในการทำมาหากินก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของ เด็กถือเหรียญที่มีความคิดที่จะ ทำยังไงดี การเงินของเรานะ มีนิดๆหน่อยๆ เราจะขยาย การเติบโตนี้มันออกไปได้ยังไงเนาะ ประมาณนี้นะคะ คุณเคยคิดที่จะ ริเริ่มทำอะไรการค้าเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ ที่ผ่านมานะ คุณคิด จนปัจจุบันนี้นะ คุณมีความมีพร้อมแล้วนะคะ ตอนเป็นเด็กนะ คุณคิดอย่างนี้นะ คุณเป็นคนที่มีหัวคิดการค้า เป็นคนที่มีการขยาย ในเรื่องการเงินนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบหาเงินตั้งแต่เด็กนะคะ อาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่งตั้งแต่เด็กก็ได้นะคะ เป็นพลังงานของเด็ก แต่ในปัจจุบันนะ คุณตอนนี้อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม ไปด้วยความ สุขความ มีเพียบพร้อมนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ The Fool นะคะ เห็นไหม ในอนาคตคุณก็จะ มีการออกเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ทำตามความฝัน หรือ เริ่ม ที่จะออกเรียนรู้สิ่งที่คุณ ใฝ่ฝันนะคะ คุณอาจจะอยากออกเดินทางท่องเที่ยวต่างแดนต่างประเทศนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ชอบท่องเที่ยว หรือ มันจะเปลี่ยนแปลงไป คุณจะมีโอกาสที่จะได้เดินทาง ผจญภัยก็ได้นะคะ หรือเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณอยากเรียนรู้นะคะ เป็นพลังงาน The Fool นะคะ อิสระเสรีนะคะ ในอนาคตนี้นะ ใกล้ๆนี้ด้วยคุณจะได้มีการออกเดินทางผจญภัย หรือถ้าไม่ได้ออกเดินทางคุณก็อาจจะเป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อยู่กับบ้านหรือนะคะ บางท่านบางรายนะ แต่บางคนบางท่านก็อาจจะได้ออกเดินท่องเที่ยวผจญภัยจริงๆนะคะ ตามความหาความฝัน การเรียนรู้การผจญภัยนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะเป็นอิสระเสรีในทุกเรื่องราวนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากเลยนะ เอามาดูกันต่อนะคะ นะ โอ้ The Tower นะคะ ที่ผ่านมานะคะ การพังทลายในชีวิตนะคะ แม้กระทั่งอาจจะเรื่องการเงินที่อาจจะเคยล้มละลาย ไม่มีกินไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่เหลืออะไรเลยให้คุณ คุณผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้คุณเก่งมากนะคะ การพังหรืออาจจะเกี่ยวกับ อาจจะมีความเสียใจนะคะ ฝังอยู่ในใจคุณนะคะ เป็นความรู้สึกที่แย่ที่ผ่านมาคุณสามารถที่จะก้าวต่อมาต่อไปในปัจจุบันนี้นะคะ จนคุณนั้นผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้ คุณเก่งเก่งมากเลยนะคะ ว้าวนะคะ เห็นไหม The Sun คุณเก่ง คุณสามารถที่จะผ่านเรื่องราวเหล่านี้มาได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณเก่ง คุณมีความสามารถที่ผ่านพ้นอุปสรรค คุณอาจจะเคยล้มละลาย พังทั้งเรื่องความรัก การเงิน การงานนะคะ มันเคยพัง คุณเคยผ่านการพังทลายนี้มาแล้ว แต่นับจากนี้นะคะ ปัจจุบันคุณจะเป็นคนที่มีอิสระเสรี คุณจะได้พบกับแสงสว่าง คุณจะได้เฉิดฉายในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณจะได้พบกับความสำเร็จในชีวิตนะคะ เป็นการก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมีพลัง เหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องแสงให้พลังงานแก่ทุกพืชผล รวมกระทั่งมนุษย์ผู้คนนะคะ สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นแสงพลังแห่งพระอาทิตย์ที่จะนำพาคุณนั้นได้รู้สึกถึงความอบอุ่นในใจอีกครั้งนะคะ เป็นพลังงานของความรู้สึกดี คุณอาจจะประสบกับความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ ในขณะนี้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นความสำเร็จที่คุณต่อสู้มาด้วยตัวคุณเองนะ ใครที่คิดอยากมีบุตรมีบริวารนะคะ คุณ คุณจะมีโอกาสนะคะ ที่จะมีบุตรนะคะ ใครที่ต้องการนะ ใครที่ต้องการจะมีลูกมีบุตรนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้นะ มาดูกันต่อนะคะ The Sun มานี่สุดยอดเลยนะ การงานของคุณจะเตรียมที่จะพุ่งทะยานนะคะ เป็นงานที่คุณได้ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรนะคะ ที่คุณนั้นกำลังทำอยู่นะ มันจะพุ่งทะยาน มันจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ พุ่งทะยานไปขึ้นฟ้าเลยเห็นไหมคะ เตรียมพุ่งขึ้นไปแล้วนะ งานคุณอ่ะ มันจะก้าวหน้านะคะ พุ่งทะยานอย่างอาจจะรวดเร็วนะคะ เป็นพลังงานแห่งงานที่คุณจะได้พบกับความสำเร็จนะคะ คุณจะได้พบความสำเร็จนะ เอาไก่ก็ขันจังเลยนะ การงานคุณจะพบความสำเร็จนะคะ คุณหวังคุณคิดว่างานคุณขอให้งานคุณนั้นมีการเจริญก้าวหน้าเติบโตไปอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งที่คุณคิดคุณฝันไว้นะ มันจะประสบกับความสำเร็จนะคะ จะประสบความสำเร็จ การงานคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ มาดูกันต่อนะ ว้าว คุณจะกลายเป็นราชินีถือเหรียญนะคะ ในเรื่องงาน งานคุณจะสร้างรายได้ให้กับคุณเป็นกอบเป็นกำนะคะ เป็นราชินีถือเหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสุขที่จะเติมเต็มในเรื่องการเงินของคุณ คุณจะพบความมั่นคงในเรื่องการเงิน การเงินคุณจะหลั่งไหลเข้ามาเหมือนจากงานที่คุณนั้นมีความคิดความหวังว่าอยากให้มีการเจริญก้าวหน้าเติบโตนะคะ คุณจะสำเร็จในทุกประการที่คุณหวังนะคะ The Sun มานี่สุดยอดแล้วนะคะ เป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งในเรื่องการเงินนะคะ การเปลี่ยนแปลงของคุณจะเกิดขึ้น คุณจะได้พบกับความสำเร็จนะคะ เพราะคุณจะกลายเป็นถึงจักรพรรดินี ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความมีเมตตานะคะ ความอบอุ่นนะคะ คุณจะมีทั้งบุตรบริวารนะคะ คุณจะมีทั้งบุตรบริวารนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ชัดเจนในชีวิต คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมนะคะ หรืออาจจะเป็นการที่คุณอยากออกผจญภัยนะคะ ออกเดินทางค้นหาสิ่งใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ คุณจะได้พบกับความสำเร็จทั้งเรื่องการงาน การเงินนะคะ พร้อมอิสระเสรี ที่คุณต้องการไม่ให้ใครมา บีบบังคับคุณได้อีกแล้วนะคะ คุณจะพบกับความยุติธรรมในชีวิต ที่คุณรอคอยมานานนะคะ คุณจะได้พบความสุขความอิสระเสรีอุดมสมบูรณ์เพียบพร้อม โอ้ เป็นพลังงานที่ดีมาก การเปลี่ยนแปลงของคุณครั้งนี้นะ The Sun เลยนะคะ The Empress ด้วยนะคะ The Empress นะคะ The Chariot มีไพ่ใหญ่ๆ ขึ้นทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นพลังงาน เป็นไพ่โชคดีดวงดีในที่สุดนะคะ เอาพลังงานการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่ดี ความเจริญก้าวหน้าการงาน และก็อาจมีการเดินทางต่างแดนต่างประเทศนะคะ การงานพุ่งทะยาน ความสำเร็จ ความมีชื่อเสียงจะประจักษ์แจ้งให้ผู้คนได้รู้นะคะ มารับพลังงานการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ของคุณไปได้แล้วนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะ